สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงครึ่งปีแรก ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆสำหรับ <coughs> ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2568 นี้ เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอให้โดมิโนบอกออกมาด้วยเถิด ชิ้นแรกได้11ตำแหน่งตนุได้11กระดุมพระ <coughs> ลาภผลรายได้ได้61สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องได้42พันธุ ได้69ปุตตะได้2ได้62อลิได้77ปัตตนิ ได้65มรณะได้08สุภะได้36กัมมะได้60ลาภะได้71วินาศได้66ค่ะ เรามาดูกันนะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนในตำแหน่งตัวตนคุณได้11 11ในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีมีเกณฑ์ของการที่จะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน เป็นช่วงของการที่คุณคิดจะทำอะไรก็ตาม ต้องตรงไปตรงมานะ เพราะมันจะมีข้อกฎหมายเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงครึ่งปีแรก ใครก็ตามที่ทำอะไรออกนอกลู่นอกทาง หรือทำอะไรที่เป็นธุรกิจสีเทาๆหรือทำอะไรที่มันไม่ตรง มันไม่ถูกต้อง มันจะมีคดีความเกิดขึ้นได้ <coughs> เป็นช่วงของการที่มีโอกาสที่จะได้รับเรื่องราวดีๆเข้ามาได้แล้วได้อีกกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าบทจะเสียมันก็เสียแล้วเสียอีกนะ ต้องบอกก่อนนะ เพราะฉะนั้นเรื่องดีก็มีเรื่องไม่ดีก็มีมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณ ถ้าคุณทำอะไรที่มันตรงไปตรงมา ไม่ไปเป็นเทาๆไม่เป็นอะไรที่มันทำให้สุ่มเสี่ยง คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้แล้วได้อีกได้จากการกระทำของคุณที่คุณทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการที่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา ตกปากรับคำตกลงกับใครแล้วว่ามันจะต้องเป็นมั่นเป็นเหมาะนะ มันจะต้องทำได้ตามคำพูด ถ้าทำไม่ได้ อย่าพูดอย่ารับปาก เพราะมันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการผิดคำพูดเกิดขึ้นได้คำพูดที่มันไม่ตรงตามคำพูด มันจะส่งผลเสียให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเสียทางด้านเกียรติยศชื่อเสียงก็ได้ เสียทางด้านการงานก็ได้ที่ทำให้คุณรับปากแล้วว่าตอนนั้นตอนนี้ที่จะเสร็จจะสำเร็จให้เขา แต่มันไม่ตรงตามเป้าหมาย มันไม่ตรงตามเวลา อันเนี้ยจะเสียผลประโยชน์กับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกัน มาดูตำแหน่งต่อมา กระดุมพระ <coughs> ลาภผลรายได้ ลาภผลรายได้ที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีจะได้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยได้61 61ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์จะมีลาภผลรายได้เข้ามา จะมีโอกาสดีๆเข้ามา จะมีเงินผ่านมือไม่ขาดสายนะคะ ในช่วงของ ตั้งแต่มกราถึงมิถุนาเป็นช่วงดีๆของคุณเลยทีเดียว อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าบางครั้งนะคะ บางคนอาจจะเป็น มีรายได้ที่มันน่าจะได้เข้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแต่ยังไม่ได้แต่คุณจะมาได้ต้นปีนี้แทน มันเป็นเงินที่อาจจะเป็นเงินตกเบิก อาจจะเป็นโบนัส อาจจะเป็นเบี้ยขยันหรืออะไรก็ตามที่มันน่าจะได้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่รู้สึกมันจะเหมือนกับยืดเยื้อข้ามผ่านมาปีนี้ ข้ามผ่านมาปี 68 นะคะ มันก็เลยทำให้ในช่วงของปี 68อ่ะมันมีโอกาสที่จะได้เงินค้างเก่าที่ควรจะได้แล้วยังไม่ได้ มันจะได้กลับมานะคะ ทีนี้เขาบอกว่าแต่ว่าเก็บอยู่ไหมล่ะ เก็บไม่ค่อยอยู่นะ ที่เก็บไม่อยู่หมดไปกับอะไร บางคนหมดไปกับยวดยานพาหนะ บางคนชอบซื้อรถใหม่ มีรถเก่าอยากได้รถใหม่ มีรถใหม่อยากจะแต่งรถนะคะ หรือบางคนไม่มีรถก็อยากจะซื้อรถ หรือบางคนไม่ได้อยากจะซื้อรถแต่ก็มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ เดินทางอยู่บ่อยๆในครั้งนี้อาจจะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานของคุณหมดไปกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ได้ หรือบางทีอาจจะหมดไปกับการเดินทางที่ไปชอบเที่ยวชอบเตะชอบ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ซื้อความสุขให้กับตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ หรืออาจจะหมดไปกับความรักก็ได้ ความรักในที่นี้ไม่อาจจะไม่ใช่ความรักของหนุ่มสาวอย่างเดียว คุณอาจจะหมดไปกับความรัก หมดไปกับคนรัก หรือคุณอาจจะหมดไปกับคนที่คุณรัก อย่างเช่น ลูกหลานคนที่คุณดูแล พ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณของคุณก็ได้ มันจึงทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรืออาจจะหมดไปกับของที่คุณรักของที่คุณชอบ แล้วไม่ชอบซื้อชิ้นเดียว ชอบซื้อเป็นคู่คู่มาดามยังเป็นเลยไอ้ประเภทเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ซื้ออะไรก็ตามถ้าซื้อชิ้นเดียวรู้สึกมันไม่ใช่ต้องซื้อ2ชิ้นน่ะ แล้วพอมาดูดวงตัวเองดวงฉันมันมีเลขอันนี้อยู่อ่ะมันต้องซื้ออะไรเป็นคู่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเหมือนบางทีมันน่าจะสั่งอย่างเดียวนะสั่งชิ้นเดียวนะ แต่ทำไมมันต้องกดสั่ง2ทุกครั้งเลยมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีอาจจะมีเกณฑ์ของการซื้ออะไรเป็นคู่ๆซื้อเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรด้วย แต่ฉันชอบอ่ะฉันอยากได้อ่ะมันก็จะหมดไปกับตรงนี้ได้ มันจึงทำให้เก็บเงินไม่อยู่นะคะ หรือบางคนก็อาจจะหมดไปกับหนี้สินระยะยาว อย่างเช่นบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ก็ได้ด้วยนะ หมดไปกับความรับผิดชอบที่คุณจะต้อง แต่ถ้าหมดไปกับหนี้สินระยะยาวที่คุณรับผิดชอบอยู่อย่างเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถมันก็เป็นทรัพย์สินในอนาคตข้างหน้านะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมา สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องพี่น้องต้องบอกก่อนนะน้องคนที่ถัดจากเราลงไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องดูตำแหน่งพี่น้อง ดูเรื่องเพื่อนฝูง ดูเรื่องการเดินทางระยะใกล้ๆ ดูเรื่องยวดยานพาหนะที่คุณใช้ว่าเดินทางแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้มาดูเพื่อนฝูงพี่น้องในตำแหน่งนี้ได้2 4 2 4 เพื่อนฝูงพี่น้องในช่วงของครึ่งปีแรกจัดว่าดีนะคะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเขาเรียกว่าช่วยเหลือส่งเสริมเรานะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการช่วยเหลือเราอย่างลับๆหรือช่วยเหลือเราอย่างเปิดเผยก็ได้ ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างให้โอกาสเราโดยเสน่หาส่งผลทำให้เราเนี่ยมีรายรับมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้น จากเพื่อนฝูงจากพี่น้องได้ ถ้าไม่มีพี่น้องก็ดูที่เพื่อนฝูงนะคะ มีพี่ไม่ได้นะต้องเป็นน้องนะคนที่ถัดจากเราลงไปนะคะ ทีนี้ถ้าตำแหน่งนี้มามองถึงเรื่องการเดินทางระยะใกล้ๆการเดินทางระยะสั้นๆ ไปต่างจังหวัดที่สามารถเช้าไปเย็นกลับได้จัดว่าดีไม่ว่าจะไปติดต่อธุรกิจหน้าที่การงานใดๆประสบความสำเร็จนะคะยวดยานพาหนะที่ใช้ ไม่มีอะไรที่จะเกิดติดขัดหรือเกิดปัญหาในการระหว่างทางเดินทางเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะให้ไหว้นะคะ ให้ไหว้ก่อนเดินทางเนี่ยท่องพระคาถาบูชา เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เพื่อให้เวลาเราไปติดต่อหรือเราไปไหว้ไปขอไปติดต่องานไปติดต่อธุรกิจใดๆพูดได้ง่าย เขารักใคร่เมตตาเราแล้วอีกคาถาหนึ่งก็คือ ท่องพระคาถาบูชาพระแม่ลักษมีนะคะ เสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองคำพูดคำจาคุณจะได้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะตำแหน่งต่อมาพันธุพันธุหมายถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องคนรักลูกหลานได้96 96ในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการที่ความรักในครอบครัวจัดว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ แต่ก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่าก็ต้องระมัดระวังอารมณ์กันบ้าง มีช่วงของความแปรปรวนง่าย อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่าย ขี้น้อยใจกันก็มีเกิดขึ้นนะ อาจจะลูกน้อยใจแม่ แม่น้อยใจลูก หรือว่าคนรักน้อยใจเรา เราน้อยใจคนรักเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าใครที่โสดอยู่ก็อาจที่จะน้อยใจพ่อแม่ <coughs> ใครที่มีคู่ครองแล้วก็อาจจะน้อยใจคนรักหรืออาจจะน้อยใจพ่อแม่ก็ได้น้อยใจลูกเต้าก็ได้นะคะ ดังนั้นนะมันเป็นช่วงของการที่เรียกว่ารักใคร่กันดีไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เป็นมีช่วงของมีเกณฑ์ของการที่อารมณ์แปรปรวนง่ายไปสักนิดนึงเท่านั้นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองและปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นเทพที่อยู่ในน้ำนะคะ ดังนั้นให้ตั้งอ่างน้ำหน้าบ้าน บูชาพญานาคหรือไม่ก็พระแม่ธรณีบิดมวยผมก็ได้ ถ้าเป็นพระแม่ธรณีบิดมวยผมคุณก็ search หาคาถาบูชาพระแม่ธรณีบิดมวยผมหมั่นท่องหมั่นสวดทุกวัน ท่านจะได้ปัดเป่าคุ้มครองดูแลคุณ ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ให้โชคให้ลาภเรียกทรัพย์เรียกโชคเข้ามานะคะ แต่ถ้าใครบูชาพญานาคก็ search คำคาถาบูชาพญานาค ก็จะได้เรียกทรัพย์เรียกโชค คุ้มครองดูแล ให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขร่มเย็นเป็นสุขนะคะทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นได้เลยทีเดียว ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าชาววันพฤหัสบดี ใครที่มีโครงการใหม่ๆ ในตำแหน่งปุตตะโครงการใหม่ๆ ที่คิดจะทำในช่วงครึ่งปีแรกได้26 26มันเป็นโครงการใหม่ ๆ ที่มันเหมือนกับว่าคิดปุ๊บอยากจะทำเลยนะคะ เป็นช่วงที่ครึ่งปีแรกของปี 68 เนี่ย เป็นช่วงเขาเรียกว่าปิ๊งไอเดีย ต้องมีไอเดียไอเดียปิ๊งปิ๊งปังปังเกิดขึ้นแน่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี มันจะเป็นการที่ปิ๊งไอเดียที่หมายถึงว่าจะได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง จะได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ คุณมีไอเดียอะไรใหม่ ๆ ที่คิดจะลงมือทำอย่าเก็บงำลงมือทำได้เลย ตั้งแต่มกราถึงมิถุนาเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ได้โชคนะคะ บูชาพญานาคซะหน่อย สวดคาถาบูชาพญานาคทุกวันทุกวันนะ ท่านจะช่วยส่งเสริมให้โครงการใหม่ ๆ ที่คุณคิดจะทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและได้รายได้ที่ดีเข้ามาเลยทีเดียว แต่ถ้าถามถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสด <coughs> ขออภัยนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสดในที่นี้เขาบอกว่า ใครที่โสดอยู่ เป็นช่วงของการที่จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่เป็นคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ เป็นจังหวะที่คุณก็มีเสน่ห์แล้วคนที่เข้ามาก็มีเสน่ห์ด้วยอย่าลืมนะตำแหน่งตัวตนของคุณได้หนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาไม่ได้เข้ามาคนเดียวมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนดังนั้นพิจารณาดีๆดูดีๆนะมันมีทั้งคนโสดและคนไม่โสดที่จะเข้ามามันจะส่งผลทำให้คุณอะเลือกผิดเลือกถูกได้นะอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยมั่นคงต้องบอกเลยว่าในช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นความรักที่ไม่มั่นคงอาจจะเป็นช่วงเจอกันปุ๊บปิ๊งปังกันง่ายเกินไปแล้วมันก็เลิกลากันไปนะคะเป็นการที่ชอบกันแบบว่า เห็นแล้วถูกอกถูกใจแค่ประเดี๋ยวประดาวแป๊บเดียวแล้วก็เบื่อหน่ายกันไปนะคะอย่าเพิ่งไปพัฒนาความสัมพันธ์อย่างอื่นกันนะทีนี้ตำแหน่งต่อมาถ้าเกิดมาดูเกี่ยวกับเรื่องลูกคนแรกสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้เขาบอกว่าลูกต้องการความรักจากเราเยอะๆโดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีลูกของคุณถ้าเกิดเป็นผู้หญิงจะเป็นช่วงของอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายนะคะแล้วก็ขี้โมโหหงุดหงิดง่ายถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่แสดงความรักให้กับเขาเยอะๆเขาจะแสดงการต่อต้านออกมาต่อต้านของเขาในที่นี้เขาอาจจะไปติดเพื่อนเขาอาจจะไปรักเพื่อนเขาอาจจะคิดว่าเพื่อนรักเขามากกว่าที่เรารักเขาเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงความรักให้กับเขาเยอะๆสักนิดหนึ่งนะคะหรือถ้าเกิดว่า <coughs> ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี <coughs> ใครที่มีลูกที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายแล้วลูกเป็นผู้ชาย ช่วงนี้ลูกจะคิดว่าคุณรักอีกคนหนึ่งมากกว่าหรือว่าเขาจะคิดว่าคุณไม่ค่อยรักเขานะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงก็ลูกที่เป็นผู้หญิงด้วยกันอาจจะคิดว่าคุณไม่ค่อยรักเขาจะรักลูกอีกคนมากกว่าหรือถ้าเกิดมีเขาคนเดียวเขาก็จะคิดว่าคุณรักเขาน้อยเกินไปพ่อรักเขามากกว่า นะคะจะเป็นประมาณนี้ ตำแหน่งต่อมามาดูอลิอลิคืออุปสรรคติดขัดในการทำงานสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานประจำอุปสรรคติดขัดที่จะเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องเก่าๆอะเรื่องเก่าๆที่มันแบบบางทีเนี่ย มันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆที่เรายังสะสางไม่จบสิ้นเขาบอกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยคุณสะสางให้มันจบสิ้นอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อยาวนานนะคะมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณยังปล่อยให้มันยืดเยื้อยาวนานสะสางไม่รู้จักจบสักทีมันจะมีปัญหาแน่นอนนะคะ มันอาจจะมีปัญหาทำให้คุณต้องมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายองค์กรเกิดขึ้นทำให้เกิดอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าการโยกย้ายองค์กรใหม่มันเหมือนเป็นการต้องไปปรับตัวใหม่ <coughs> ดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มีอย่างนี้เกิดขึ้น ปัญหาต่างๆหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่อุปสรรคปัญหาต่างๆอะไรต่างๆที่มันยังเป็นเรื่องราวค้างคาอยู่เคลียร์ให้จบ ทำให้จบอย่าค้างคาเอาไว้นะคะจะได้ไม่มีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นจะได้ไม่มีความขัดแย้งกับเจ้านายหรือหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นนะคะ ส่วนตัวของคุณเองเนี่ยอุปสรรคติดขัดมันจะเกิดขึ้นจากอารมณ์ของคุณด้วยนะคุณเป็นคนที่ฝังจิตฝังใจกับสิ่งที่ใครก็ตามที่มาทำอะไรไม่ดีกับคุณน่ะคุณจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายยากเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องตัดออกจากใจตัดออกจากอารมณ์บ้างต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ปล่อยวางให้เป็นไม่งั้นมันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณแน่นอนส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวลูกน้องมีเกณฑ์ของการเข้าเข้าออกออกอยู่ตลอดเวลาเพราะสาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาจากว่าปัญหาที่อาจจะเรามองไม่เห็นความสำคัญของเขาเราอาจที่จะมองไม่เห็นคุณค่าของเขาหรือเราอาจที่จะใช้พระเดชมากกว่าพระคุณมากเกินไปจึงทำให้ลูกน้องเข้าเข้าออกออกเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนลูกน้องอยู่บ่อยๆสร้างปัญหากับการทำงานของคุณที่มันทำแล้วต้องมาเริ่มต้นสตาร์ทใหม่เพราะคนใหม่ก็ยังไม่ค่อยรู้ระบบงานนี่แหละคือปัญหาอุปสรรคติดขัดของคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองรู้จักให้คุณค่าลูกน้องคนที่ขยันคนที่ทำงานดี มีโบนัสมีรางวัลให้กับเขามันจะได้ไม่เกิดอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นนะคะบูชาพญานาคหน่อยตั้งอ่างน้ำที่ทำงานของคุณ ตั้งอ่างน้ำบูชาพญานาคจะทำให้ปัญหาต่างๆไม่เกิดขึ้นนะคะ <coughs> สำหรับคนที่ทำ งานประจำงานส่วนตัวนะคะงานส่วนตัวหรือรับจ็อบรับอีเวนต์ต่างๆเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นมันจะไม่มีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นแต่ใครที่ทำงานอย่างอื่นรับจ็อบรับอีเวนต์อย่างอื่นอาจจะมีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นในการเดินทางสักนิดหนึ่งอาจจะเจอการที่ต้องไปทำงานไกลๆการที่เราไม่สะดวกในการเดินทางเกิดขึ้นได้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะตำแหน่งต่อมาปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่ถ้าความรักของคุณยังดีอยู่ถ้าคุณยังมีคู่ครองอยู่นะคะจะเป็นอย่างไรได้65 65ในที่นี้เขาบอกว่า ความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีคู่ครองของคุณคนที่อยู่กินด้วยกันยังไม่ได้มีปัญหายังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างอะไรกันทั้งสิ้นนะคะความรักในที่นี้เขาบอกว่าคู่ครองของคุณจัดว่าดีนะเป็นคู่ที่สามารถที่จะให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคู่คิดที่ดีได้เป็นคู่ที่เรียกว่า ช่วยพัฒนาต่อยอดในเรื่องการทำมาหากินนะคะในเรื่อง รายได้ เลือกช่วยกันร่วมรับผิดชอบรายรับรายจ่ายต่างๆ <coughs> พัฒนาเรื่อง เป็นช่วงจังหวะของการพัฒนาเรื่องความรักเรื่องความมั่นคงของครอบครัวนะคะจัดว่าดีถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัวใครที่มีคู่ครองที่อยู่กินด้วยกันช่วงนี้ความรักในช่วงครึ่งปีแรกของคุณจัดว่าดี ส่วนที่ใครที่มีปัญหาเรื่องครอบครัว ถ้ามีความรักใหม่เข้ามาก็บอกแล้วไงว่าเป็นช่วงทดลองคบทดลองคุยกันดูก่อน อาจจะเป็นการปิ๊งปังกันในระยะแรกนะคะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่ถ้ามาดูถึงเรื่องเจ้านายในที่นี้เขาบอกว่าได้65 65เนี่ยเขาบอกว่าเจ้านายดีนะคะ เจ้านายดีเป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่มีกฎมีระเบียบรักลูกน้อง สามารถที่จะช่วยเหลือดูแลลูกน้องได้เป็นอย่างดี ถ้าเราเดือดร้อนขอความช่วยเหลือได้ เจ้านายอาจจะเป็นคนตรงไปตรงมา ถ้าเราสมมติว่าเรามาขอความช่วยเหลือรับปากแล้วว่าเดือนนั้นเดือนนี้หรืออะไรยังไงที่จะต้องให้จบหรือให้หักเงินเดือนไปอะไรยังไง ต้องทำให้ได้ แล้วเราจะสามารถขอความช่วยเหลือได้อยู่ตลอดนะคะ ส่วน ศัตรูเปิดเผยไม่มีนะ ในช่วงนี้ศัตรูเปิดเผยไม่มี ขออย่างเดียวคุณต้องทำอะไรแบบตรงไปตรงมา ถ้าคุณทำอะไรไม่ตรงไปตรงมา คุณถูกเขาจ้องจับผิดอยู่นะคะ ในที่นี้มาดูตำแหน่งมรณะ <coughs> การพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือ อุบัติเหตุ ได้08 08ในที่นี้เขาบอกว่า ใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ มีเกณฑ์ของการติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อในกระแสเลือดได้ หรือใครที่สุขภาพแข็งแรงดีก็ระวังการติดเชื้อจาก เพศสัมพันธ์ หรือการติดเชื้อจากทางอากาศนะคะระวังการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ หรือระวังการติดเชื้อจากทางอากาศเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับ ผู้ที่ เกิดวันพฤหัสบดี ให้ระวังการติดเชื้อจากโรคอุบัติใหม่ด้วยนะคะ หรือใครที่ ไม่อยากท้อง มีเกณฑ์ท้องแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ถ้า จากลายังไม่มีเกิดขึ้น อุบัติเหตุยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมา สุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี เราได้36 36ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับผู้ที่ทำงานราชการทำงานประจำมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณโดยเสน่หานะคะ แต่สำหรับใครที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะทำคนเดียวหรืออาจจะทำแบบว่ามีลูกน้องบริวารเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่จะมีชื่อเสียงนะ จะมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรช่วงนี้กอบโกยให้ได้มากๆ สร้างชื่อเสียงให้มากๆ present ตัวเองมากๆ จะมีคนรู้จักมาก เมื่อรู้จักมากรายได้ก็จะดีเข้ามานะคะ มีเพื่อนฝูง มีคนคอยให้การช่วยเหลือผลักดันคุณ ให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งต่อมากรรมะการงาน การงานได้60การงานในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> พัฒนาเรื่องรายก็เป็นช่วงต้องบอกว่า เป็นช่วงของการที่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ มากที่สุดเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ทำงานประจำก็ถือว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องอะไรที่มันคงที่มันตายตัวแต่มันสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่ทำ ธุรกิจของตัวเองอย่างเช่นรับจ็อบงานอีเวนต์งานฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ยเขาบอกเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคิดถึงผลประโยชน์นำหน้ามาก่อนเลยอะไรก็ตามที่ได้ผลประโยชน์อะไรที่ได้ค่าตอบแทนที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาแล้วทำให้คุณไม่ว่าเรื่องงานจะทำอะไรก็ตามมองที่ผลประโยชน์แล้วถึงจะรับงานนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมดีมีโอกาสที่จะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็ทำได้ด้วยแล้วก็ทำได้ดีด้วยมีคนรักมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ลับๆนะคะ ตำแหน่งต่อมาลาภะลาภะโชคลาภโชคลาภในที่นี้ได้71 71โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยแต่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่านะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าเรื่องงานมาค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีใครที่ตกงานจะได้งานใครที่ไปสัมภาษณ์งานก็จะได้งานใครที่เอาโปรเจกต์ไปนำเสนอโปรเจกต์ของคุณจะผ่านใครที่กำลังคิดที่จะทำงานอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันบอกได้เลยว่างานของคุณทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอุปสรรคติดขัดใดๆจะไม่มีเกิดขึ้น <coughs> แต่ถ้าโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยในที่นี้ถ้าบางคนบอกโอ๊ยอดไม่ได้ยังไงฉันก็ต้องเล่นให้คุณเล่นเกี่ยวกับ ทะเบียนบ้านนะทะเบียนบ้านเกี่ยวกับบ้านเลขที่หรือไม่ก็ทะเบียนรถนะคะอาจที่จะได้โชคลาภเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือไม่ก็บ้านเลขที่ได้แต่ไม่ได้บอกว่าได้เยอะหรือน้อยนะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนบางคนอาจจะไม่ถูกเลยก็มีนะเพราะในนี้ไม่ได้บอกว่าโชคลาภของคุณเกี่ยวกับลาภลอยแต่บางคนถ้าคุณมีบุญวาสนาเกี่ยวกับตรงนั้นคุณก็อาจที่จะได้ด้วยก็ได้นะคะทีนี้มาดูวินาศวินาศในที่นี้หมายถึง ดูว่าศัตรูลับๆศัตรูลับๆในที่นี้ไม่มีนะสำหรับชาว พฤหัสบดีทุกท่านนะคะได้66ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าศัตรูอาจจะกลับมาเป็นมิตรหรือก็ต้องให้ระมัดระวังว่าศัตรูในช่วงนี้เขาเป็นมิตรกับคุณอยู่แต่เขาก็อาจที่จะยังไม่ได้ปล่อยมือนะกับการที่ว่าจะเป็นศัตรูกับคุณเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีผลประโยชน์ต่อเขาคุณมีผลประโยชน์ต่อเขาเขาก็กลับมาเป็นมิตรกับคุณเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะเขายังยึดติดอยู่นะยังเกาะคุณอยู่นะยังดูคุณอยู่นะถ้าคุณทำอะไรที่ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะโจมตีคุณเพราะฉะนั้นศัตรูลับๆเนี่ยก็อย่าได้ไว้วางใจว่าหวนกลับมาเป็นมิตรหรือหวนกลับมาดีกับคุณไม่ได้ดีกับคุณ 100% เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเข้ามาเป็นมิตรกับคุณจะมาเข้ามาในลักษณะที่โอ้รักคุณดีกับคุณเหลือเกินแต่จริงๆแล้วไม่ได้ดีอย่างที่คุณเห็นนะคะ ทีนี้ถ้าถามถึงว่าใครที่มีปัญหาเรื่องคดีความ จะมีโอกาสชนะคดีไหมไม่ชนะนะระวังการติดคุกเกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นคดีความที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่ไม่สามารถยอมความได้ ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะเข้าคุกเข้าตารางเกิดขึ้นได้ด้วย ส่วนใครที่ทำอะไรที่หมิ่นเหม่กับการที่จะต้องมีคดีความเกิดขึ้นให้ระมัดระวังว่าจะมีคดีความเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในที่นี้ตั้งแต่ตำแหน่งตัวตนบอกแล้วว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีต้องทำอะไรตรงไปตรงมา อย่าทำอะไรที่มันเป็นสีเทาๆ อย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับการมีคดีความ เพราะคุณจะมีคดีความเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ แต่ถามว่ามีคดีความเกิดขึ้นแล้วจะมีคนช่วยไหมมีคนให้การช่วยเหลือคุณนะ มีคนช่วยเหลือคุณอย่างลับๆ แต่มันจะเสียเวลานะคะ คุณสามารถไปคุยประนีประนอมยอมความได้ แต่มันจะเสียเวลาคุณ เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรที่มันถูกต้องไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง คุณก็จะไม่เดือดร้อนสำหรับใครที่ <coughs> เข้ามาดูอ้อเดี๋ยวก่อนดูอีกเรื่องนึงความทุกข์ใจ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี <coughs> ความทุกข์ใจสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงครึ่งปีแรกทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องความรักนะทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องความรักทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินถึงแม้คุณจะมีรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทางแต่การเงินของคุณยังหมุนไม่คล่องมือยังมีปัญหาติดขัดยังมีภาระหนี้สินเก่าๆที่คุณยังต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นคุณจะทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณจะทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะความรักเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่าตัวคุณอาจจะมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาที่จะให้คุณเลือก ดังนั้นพิจารณาดีๆเลือกดีๆคุณอาจจะเลือกผิดเลือกถูกแล้วทำให้คุณมีทุกข์ใจเรื่องความรักได้ถ้าใครมีประสบการณ์เรื่องความรักแล้วเคยมีความทุกข์เรื่องความรักมาแล้วเอาประสบการณ์เนี้ยเก็บมาใช้เก็บมาพิจารณาใช้ระยะเวลาในการมองให้มากสักหน่อยคุณจะได้ไม่ต้องมาผิดหวังเสียใจซ้ำๆซากๆนะคะจบคำพยากรณ์ใครเห็นว่าการพยากรณ์แบบโดมิโนพยากรณ์ยังไงไม่มีรูปภาพมีแค่แต้มสีมีแค่แต้ม เลขต่างๆแล้วพยากรณ์ได้ยังไงสนใจเรียนทัก inbox มาได้ที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงมาดามเปิดสอนอยู่ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองโดยรวบรวมไพ่ดาวนะคะกำลังดาวกำลังเทวดากำลังคู่ต่างๆของดาวแล้วก็รวบรวม ทักษะและก็เลขศาสตร์ลงไปในนี้สามารถดูทะเบียนรถบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์ได้ใครสนใจเรียนทัก inbox มาได้เรียนศาสตร์นี้ศาสตร์เดียวเหมือนคุณได้รอบรู้หลายๆศาสตร์ในเวลาเดียวกันหรือใครสนใจเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงนะคะดูดวงส่วนตัวมีค่าครูค่ะ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ